แร่ธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูปรับปรุงดิน ตราวัวยิ้ม มีคุณสมบัติช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ถูกตรึงไว้ เนื่องจากความเป็นกรดในดิน ช่วยปรับสภาพดินให้ร่วนซุย เพิ่มออกซิเจนในดินให้เพิ่มมากขึ้น ช่วยขับสารเคมีที่ตกค้างในดินมานาน ช่วยย่อยสลายแบคทีเรียและเชื้อราในดิน ช่วยดูดซับธาตุอาหารจากปุ๋ยที่ใส่ลงในดิน ให้พืชได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ลดความเป็นกรดและด่างของดิน และลดการสูญเสียธาตุอาหารในปุ๋ย ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนในการผสมเกสร ทำให้ขั้วเหนียว เพิ่มน้ำหนัก รสชาติดี ป้องกันความผิดปกติของพืช อันเนื่องมาจากความแปรปรวนของสภาพแวดล้อม ลดการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง ช่วยให้ระบบรากแข็งแรง แผ่ขยายได้ง่าย ทำให้พืชเติบโตได้ดี